สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำว่า แพ้ ในภาษาอังกฤษกันค่ะ แต่ไม่ใช่การแพ้ชนะในการแข่งขันนะคะ อันนั้นเราใช้คำว่า
Lose.
แต่ถ้าเป็นอาการแพ้ แพ้อาหาร หรือว่า แพ้ฝุ่น เราต้องใช้คำว่า
Allergic.
Allergic ค่ะ โดยมักจะตามด้วยคำว่า to เสมอนะคะ มาดูตัวอย่างการใช้แบบแรกกันค่ะ คือแพ้จริงๆทางร่างกาย
I am allergic to seafood.
ฉันแพ้อาหารทะเลค่ะ หรือว่า
He is allergic to dust.
เขาแพ้ฝุ่นค่ะ แบบที่สอง น่าสนใจมากๆค่ะ ในภาษาพูด เราสามารถใช้คำว่า
Allergic to.
แทนคำว่า ไม่ชอบ หรือว่า เกลียด ได้ด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น
My husband is allergic to housework.
สามีของฉันแพ้งานบ้านค่ะ ซึ่งประโยคนี้ไม่ได้แปลว่าเขาจับไม้กวาดแล้วผื่นขึ้นนะคะ แต่แปลว่า เขาขี้เกียจ หรือว่า ไม่ชอบทำงานบ้านนั่นเองค่ะ ลองเอาไปใช้แซวเพื่อนๆกันดูนะคะ